ช่วงประสบการณ์ตรงของผู้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลูคาวพัดลูทีน
สวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่นำเมื่อวันได้มีโอกาสมาพบกับผู้จัดการวงหมอลำคณะอ้อยอินเตอร์วาทศิลป์อินคอนเสิร์ตที่อำเภอสังขบุรีค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งท่านมีปัญหาเรื่องตานะคะแล้วก็ได้ กิน พลูคาวพัดลูทีน ไปนะคะแล้วก็อยากมาติดตามถามข่าวว่ากินแล้วมันอาการของมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้จัดการ มีปัญหาเรื่องตาเป็นอะไรคะ
มันจะประมาณว่า แพ้แสงนะครับมันจะแสบตาประมาณนั้นครับถ้าเกิดโดนลมโดนอะไรมากๆมันจะ
ค่ะ ค่ะ
มีอาการเหมือนน้ำตามันจะไหลครับ
แล้วฝ้าฟางด้วยไหมคะ
ครับฝ้าฟางครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะครับจะเป็น
ฝ้าฟาง ค่ะ
ฝ้าๆเป็นเหมือนขาวๆประมาณนั้น
เป็นขาวๆมองเข้าไปในอากาศจะเป็นท้องฟ้าเป็นขาวๆเบลอๆไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
และที่เป็นมากี่ปีแล้วคะ
ก็เป็นมาประมาณสักน่าจะสัก2-3 ปีแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุ51ครับ
เดี๋ยวนี้อายุ51 ปีเนาะบางทีก็ความเสื่อมสภาพของ
ครับ
อายุของเรามันก็ทำให้เสื่อมสภาพสายตาเราเสื่อมสภาพได้
ครับ
นะคะแต่ก็คงไม่ถึงกับขนาดที่ว่าจะมองอะไรไม่เห็นดอกปกตินะแต่อันนี้เรามันเป็นเกินวัยเนาะมันเป็นก่อนวัย
ครับ ใช่
ทีนี้พอได้กิน พลูคาวพัดลูทีนเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างอาการ
ก็ช่วงแรกๆนะฮะประมาณสัก
ค่ะ
สามประมาณ3-4 เม็ดแรกเนี่ยฮะ
3-4 เม็ดแรกค่ะ
ครับมันจะเป็นเหมือนกับมีขี้ตา
ค่ะ
เยอะก็ตกใจอยู่เหมือนกันครับว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ ค่ะ
เออพอดี เขาก็บอกอยู่ก่อนนะว่าประมาณว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะมันกระทุ้งอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลย
ค่ะ ค่ะมันจะขับสิ่งสกปรกออกมาจากในตาเราไม่ต้องตกใจนะคะ
ลองกินต่อ ครับ ครับ
ทีนี้มันจะเป็นขี้ตาไหลออกมาอยู่กี่วันคะ
ประมาณ3-4 วันได้ครับ
ประมาณ 3-4 วันได้
แล้วก็เริ่มปกติครับ
หลังจากนั้นพอขี้ตาหมดไปแล้วตาเราเริ่มสว่างไหมทีนี้
มัน ตอนแรกๆก็ไม่ได้สังเกตนะครับ
ค่ะ
กินไปได้สักพักหนึ่งประมาณสักแผงหรือสองแผง มันก็เริ่มเอ๊ะทำไมมันรู้สึกว่ามันมองเหมือนกับว่า ดูทีวีดูอะไรเหมือนมันชัดขึ้น
ค่ะ
ครับอย่างมือนี่ถ้าปกติอากาศครึ้มๆขนาดนี้นี่มองนี่ไม่เห็นเส้นลายมือแล้วครับ
ไม่เห็นเส้นลายมือ
ครับแต่ตอนนี้คืออากาศขนาดนี้ย
ยังเห็นอยู่
ังเห็นเส้นแล้วครับตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะดีขึ้น
<laughs> ค่ะ
ครับ
ค่ะคงดีขึ้นแหละแบบนั้นเนาะแต่ก่อนมันไม่เห็นแต่ตอนนี้มันเห็นก็ต้องดีขึ้น
ครับ ครับ นั่นที่มีเนื้อตรงหัวตาอะไรนี่ก็
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ท่านผู้จัดการกินหมดไปกี่แผงคะ
เหมือนกับว่าจะลดลง ตอนนี้น่าจะเป็นแผงที่ห้าครับตอนนี้
แผงที่5ก็กล่องกว่าๆเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วอาการดีขึ้นขนาดนี้ท่านผู้จัดการพอใจไหมคะ
ก็พอใจครับถ้า
ค่ะคิดว่าจะฝากสุขภาพไว้กับภูเขาพัดลูทีนเราต่อไปไหม
ขนาดนี้ ครับต้องฝากไว้แน่ๆครับเพราะตอนนี้ก็คือถ้าไปเจอ ใครที่ไหนเนาะก็ถ้าเขาเป็นเหมือนเราอะไรก็จะแนะนำครับว่า
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราใช้สายตาเป็นประจำเนาะ
ใช่ครับต้องใช้สายตาต้องอะไร
เรากลางคืนเราไปงานออกคอนเสิร์ต
ใช่เวลากลางคืนเวลาอะไรครับ
ออกงานหมอลำก็ต้อง อดหลับอดนอนทั้งคืน
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วสมองเป็นไงบ้างแต่ก่อนสมอง
สมอง ก็
ประสาท
ก็มีความรู้สึกว่ามัน โล่งขึ้นครับดีขึ้นจากเมื่อก่อนนี้นี่โอ้ยมัน
ค่ะ
เบลอไปไหนก็คือเหมือนกับว่า ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะแจ่มใสทุกวันนี้เหมือนกับมันโล่งมันแจ่มใสขึ้นสบายสบาย
ค่ะ อารมณ์ดีขึ้น
ครับอารมณ์ดีขึ้นประมาณนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ถ้ามันดีอย่างนี้ก็ลองเชิญชวนพี่น้องเรามากินด้วยสิคะท่านผู้จัดการ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าใครที่เป็นนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับสายตาหรืออะไรพวกนี้ครับก็ต้อง ลองกินดูนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่าดีแน่ๆครับเพราะว่าประสบการณ์จากตัวเองนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ปัญหาอย่างอื่นท่านผู้จัดการมีไหมครับปวดแข้งปวดขาอย่างนี้มีไหม
กินแล้ว เรายังไม่มีตัวนั้นนะครับไม่ค่อย
ค่ะยังไม่มีตัวนั้นเนาะ
มีก็เลยครับก็เลยตอนนี้ก็คือตัวเดียวเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็พอใจเนาะ
พอใจครับพอใจมาก
คะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่
คะแนนเต็มร้อยนี่ก็ได้เกินร้อยเลยครับตอนนี้
ได้เกินร้อยเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ